สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 จากทางธนาคารออมสินกันนะคะ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 64 ผู้ที่สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงิน 10,000 บาทในแอปพลิเคชัน MyMo จะเริ่มทยอยได้รับ SMS กันแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำสัญญาในวันที่ 27 พฤษภาคมจำเป็นต้องอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนถึงจะทำสัญญาได้ และผู้ที่กดอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo ไปแล้ว แต่เมนูสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิดยังไม่ขึ้น วันนี้แอดมินมีวิธีและแนวทางมาแนะนำกันนะคะสำหรับขั้นตอนและรายละเอียดในการอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด มีรายละเอียดและขั้นตอนดังนี้สำหรับขั้นตอนในการอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ 2.0 มีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ 1. ให้กดเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store 2. ให้พิมพ์คำว่า MyMo 3. กดปุ่มอัปเดต 4. รอระบบอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เป็นเวอร์ชันใหม่คือ 2.0 5. เมื่อทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเปิดเพื่อใช้บริการต่างๆในแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลย หลายคนอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo แล้ว แต่เมนูสินเชื่อไม่ขึ้นต้องทำอย่างไร เมื่อทางทีมงานได้สอบถามไปทางธนาคารออมสินได้คำตอบมา 2 เหตุผลดังนี้ เหตุผลที่ 1 คือคัดคนออก เมื่อท่านได้ทำการสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด 10,000 บาท ในแอปพลิเคชัน MyMo แล้ว ในวันที่ 17 พฤษภาคมเป็นต้นมา ทางธนาคารออมสินได้พิจารณาสินเชื่อแล้ว โดยจะปิดเมนูนี้ไว้ทุกคน โดยสรุปมีทั้งหมด 5 ข้อ คือ 1. ผู้ที่เคยสมัครสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมมาแล้ว 2. ปิดเมนูสมัครสินเชื่อมาตรการสู้ภัยโควิดไว้ 3. รอผลจาก SMS 4. หากผ่านจะเปิดเมนูขึ้นมาให้ทำสัญญา และ 5. หากไม่ผ่านจะปิดเมนูนี้ไว้ต่อไป เหตุผลที่ 2 คือรอเวลาในการสมัครสินเชื่อเพื่อป้องกันปัญหาแอปพลิเคชัน MyMo ล่ม เหมือนดังที่เป็นมา ทางธนาคารได้ใช้เหตุผลนี้ประกอบการเปิดปิดเมนูนี้ไว้ โดยทางธนาคารจะทยอยเปิดเมนูให้กดสมัครในแต่ละเฟส ไม่ว่าจะเป็นเฟส 2 หรือเฟส 3 โดยล่าสุดทางธนาคารออมสินได้ออกมาประกาศแล้วว่า เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo อีกครั้ง ในวันที่ 26 พฤษภาคม 64 เวลาตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไป มีขั้นตอนและลงทะเบียนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo โดยระบบจะกำหนดวันที่นัดหมายให้ลูกค้าล็อกอินเข้าแอปพลิเคชันกดยืนยันขอกู้อีกครั้ง ขั้นตอนที่ 2 กดยืนยันขอกู้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ตามกำหนดวันที่นัดหมาย ระบบจะจัดสรรวันและช่วงเวลานัดหมายให้ลูกค้ากดยืนยันขอกู้ได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 64 โดยกำหนดโควต้าวันละ 100,000 รายตามลำดับการลงทะเบียนสำเร็จ เพื่อป้องกันความแออัดและลดข้อจำกัดกรณีผู้ล็อกอินเข้าทำธุรกรรมพร้อมกันเป็นจำนวนมาก ในส่วนของผู้ที่ยื่นขอกู้ไว้แล้ว และอยู่ระหว่างรอผลทางธนาคารจะแจ้งผลทาง SMS และแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 64 สำหรับผู้ที่ทราบผลว่าได้รับการอนุมัติ แต่ยังไม่ได้ทำสัญญา ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo เพื่อกดทำสัญญาเงินกู้ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไป ดังนั้น วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 64 ทางธนาคารออมสินจะเปิดให้กดจองสิทธิ์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมกดเข้าไปจองสิทธิ์กันนะคะสำหรับขั้นตอนและรายละเอียดในการสมัครสินเชื่อ มีรายละเอียดและขั้นตอนดังนี้ 1. ให้กดไปที่แอป MyMo 2. กดไปที่เมนูสมัครสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโควิด -19 3. ให้กดสมัคร 4. กรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน 5. กดถัดไป 6. ตรวจสอบข้อมูลการสมัครสินเชื่อว่าถูกต้องหรือไม่และกดถัดไป 7. แสดงวงเงินสูงสุดที่สามารถขอสินเชื่อได้ 8. เลือกจำนวนเงินที่ต้องการและตรวจสอบข้อมูล จากนั้นกดถัดไป 9. อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข กดเครื่องหมายถูก ข้าพเจ้าอ่านและยอมรับเงื่อนไขของสัญญาและกดยอมรับ 10. เลื่อนหน้าจออ่านเงื่อนไขความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลจนสุดหน้า 11. กดยินยอม 12. กดยืนยัน 13. กดรับรหัส OTP 14. ระบบกำลังส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ 15. เมื่อรับรหัสยืนยันจาก SMS กรอกรหัสที่ได้รับภายใน 2 นาทีและกดยืนยัน 16. อ่านรายละเอียดการยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล สามารถเซฟเก็บไว้ในเครื่องได้ โดยกดเครื่องหมายด้านบนริมซ้าย 17. รูปการยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลในคลังภาพ 18. หลังจากนั้นให้กดเสร็จสิ้น เพียงแค่นี้การสมัครสินเชื่อของทางธนาคารออมสินก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถรอการอนุมัติได้ภายใน 3 วันทำการ และรอรับเงินหลังจากนั้นภายใน 24 ชั่วโมงได้เลย หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการม.33 เรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ